สบายดีทุกคนเนาะ มาพบพ้อกับแอเด้อ ได้ข่าวบ่เพื่อนๆ ได้เบิ่งข่าวอยู่บ่ นักข่าวไอ้ของไทยบางช่องอะ บางรายการนะ ที่ว่าดูถูกลาวเฮาน่ะ ดูถูกคนลาวว่าไม่มีปัญญาขึ้นรถไฟ ไม่มีตังค์อะไรประมาณนี้แหละ ไม่มีปัญญาใช้หนี้ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็เพิ่นมาขอโทษแล้วเด้อเพื่อนๆ ทุกคน เขามาขอโทษแล้ว เขามาอยู่สถานทูตเลยแหละ ไปขอโทษขอโพยแหละ ไอ้นักข่าวคนนี้น่ะชื่อหยังวะ ชื่อถนอมบ่ น้อม น้อมนี่แหละ น้อม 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 น้อมนี่แหละเนาะ เจ้าอายบ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสถานีของเจ้าน่ะ เขาแบบ เขาอยู่สิบ่ได้แล้ว ย้อนเจ้าไอ้ขาดความรู้ความสามารถนะ ขาดปัญญาน่ะ ปัญญาไอ้อ่อนนั่นน่ะนะ เจ้าเฮ็ดให้ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่เขานี่ จนสิเอาหน้าไปอยู่ไสบ่ได้แหละ เขาอายเบิดแล้ว ย้อนเจ้าหาเฒ่ากระดอกกระดูกสิเข้าหม้อแล้ว เจ้าหาเฒ่าอะ แต่เจ้าอ่านข่าวนี่ โอ้โห นะ เบียดเบียนไปเบิดเลย บ่ฮู้อิหยังก็เว้าไปเลยนะ บ่ฮู้อิหยัง บ่ฮู้ข่าวฮู้คราวหยัง เฮ็ดงานจนกระดอกกระดูกเข้าหม้อแล้ว สิเข้าหม้อแล้ว ยังเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย ยังอ่านหยังบ่เป็นเลย ยังเล่าหยังบ่เป็น เล่าบ่ถูกบ่ต้อง ปากบ่ดีนะ คนแนวนี้นะ บ่เจริญดอก ไปขอโทษโลด ไปขอโทษ ข้อยนี่บ่ยกโทษให้ลาว บ่ให้ลาวดอกข้อยนั่นน่ะ ไอ้คนได้ยินบ่คำว่า หมาเคยกินขี้ มันก็กินขี้คือเก่าหั่นล่ะนะ อ่านข่าวบ่เข้าใจลาวเลยอะ บ่มีไผอบรมบ่ ขาดการอบรมบ่ ถามแหน่ ขาดการอบรมบ่ เป็นนักข่าว เป็นผู้อ่านข่าวจั่งใด เฒ่าสิตายแล้ว เสือกอีก โคตรเสือกเลยอะ เสือกสุดๆอะ สันดานคนมันแนวนั้นล่ะ พี่น้องเอ้ย บอกไว้เลย บ่ให้อภัยผมเด้อ สำหรับตัวผม หมาเคยกินขี้ มันกินขี้คือเก่า ฝากไปแหน่เด้อ แชร์ไปให้นำแหน่ ความผิดพลาดของลาวอะ บ่มีไผให้อภัยได้ดอก ถ้าเด็กน้อยสิให้อภัยได้อยู่ อันนี้เฒ่าแล้ว สิตายมื้ออื่นมื้อฮือนี่แล้ว สิให้อภัยบ่ บ่ให้อภัยดอก ถ้าเด็กน้อยเลยยอมให้อภัยอยู่ เด็กน้อยบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง มันก็เว้าไปตามภาษาเด็กน้อย นี่เฒ่ากระดอกกระดูกสิเข้าหม้อแล้วนะ ยังมาเสือกของบ้านชาวบ้านเขาอีก ไอ้หอก ไอ้หัวดอเอ้ย